สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ ตอนนี้ก็ได้ประกบฝาหลังแล้วนะครับ ประกบด้านหลังของหัวแล้วครับ วันเดียวครับ ช่างเมื่อวานช่างไม่ได้มาครับ ช่างท้องเสียขี้แตกครับ <laughs> ช่างเพิ่งมาวันนี้นะครับ ก็ถือว่าได้งานเยอะมากเลยนะครับ เนี่ยไปได้แบบ นี่ภายในครับ ก็งานดัดแปลงเนาะมันก็ได้เท่านี้ก็ถือว่าสวยแล้วนะครับ จะเจียออกเอาสีโป๊อุดเลยนะครับ เราไม่ได้เน้นสวยงามมากนะครับ เราเน้นใช้งานนะครับ เราทำใช้ของเราเองนะครับ แต่สำนีก็เอาละพี่น้องเอ้ย วาสนารถเก่านะครับ รถใหม่ผมบ่ใส่นะครับ เนี่ยข้างบนก็เริ่มแต้มเป็นจุดเป็นจุดเหลือแต่ฝั่งนั้นนะครับ กับข้างในกับข้างล่างนี่แหละ เนี่ยนะครับ ก็ตรงนี้ก็เดี๋ยวหาแผ่นมาปิดนะครับ ทำรูไว้ให้สายไฟออกมา ก็สวยไม่สวยอยู่ที่สีนะครับ แค่นี้ก็เอาละครับ เราไม่ได้ไปจ้างช่างใหญ่เขาทำนะครับ เอาเราทำกันเองนะ ทำกันเองได้แค่นี้ก็เอาครับ ถ้าเราไม่เอาใครเขาจะเอาล่ะครับ มันเป็นของเรานี่ครับ <laughs> ฝั่งนี้ก็ แต่งนะครับ แต่งให้มัน ให้รอยมันเสมอนะครับ เราจะได้แต้มเชื่อมดึงไว้นะครับ ก็ทำแบบบ้านๆครับทำแบบช่างธรรมดา ไม่ได้ทำแบบช่างใหญ่ ทำแบบช่างเล็ก วันนี้ทำหัว พรุ่งนี้เสริมแหนบนะครับ เปลี่ยนยาง อันต่อไปใส่โครงดั้มนะครับ เรียบร้อยครับ ขา เดี๋ยวมานั่งนี่เนาะ ยิ่งยืนนานไม่ได้นะครับ ปวดขานะครับ เดี๋ยวจะพ่นสี พวก แชสซีใหม่นะครับ ดูเครื่องครับให้ดูเครื่องนะครับ เครื่อง 2004 แต่เขาตี ท่อ header มานะครับโอ้วิ่งดีมากเลยครับ แตะพุ่งแตะพุ่งเลย ใช้ดีนะครับรุ่นนี้ ไหลดึงใส่เลยบ่ เครื่องมือยังเครื่องละ1,000 กว่าบาทเองครับ ตู้เชื่อม1,000 กว่าบาทนะครับ ของถูกก็ใช้ได้ครับ ถึงจะช้าหน่อย สวยไม่สวยอยู่ที่การโป๊ะ ในการพ่นสี แต่ตัวนี้นี่เป็นเอกลักษณ์แล้วครับไม่ ทำแล้วเราจะปล่อยไว้อย่างนี้แหละ เป็นลายพรางนะครับ เราไปจอดไว้ใน ป่าในอะไรก็ไม่มีคนเห็นรถเรา ก็ไม่น่าจะเกินพรุ่งนี้นะครับหัวก็น่าจะเสร็จนะครับ เสร็จในการเชื่อมประกอบนี้นะ ไม่รวมสีนะครับ เดี๋ยวมีงานมาหน้าร้านนะครับเดี๋ยวไปทำงานก่อนครับ ไปแล้วครับ